อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้อยู่ที่อู่ศักดิ์สุพรรณการช่างครับ พามาชมรถเกี่ยวข้าวครับ ช่างไล่ประกอบ เดี๋ยวรอ รอชนปาก ห้าฟุตแปด อยากได้เลดเงาก็ได้ครับ ทู บี ช่วงล่างใหญ่นะ ถูกใจลูกค้าก็ช่วงล่างเนี่ย สเปคเล็กแต่ว่าตัวเดินสิบสอง roller นี่ สิบเอ็ดลูก
จะเบ็ดเลย อาบน้ำไปสบาย
สีสวยเลยนะ มีเล่นสีปลายใบแท็กด้วยครับ ดูแบบนี้ยาวเนาะ มาดูช่างเลย นี่อะไรนะกาดเหรอใช่ไหม ขึ้นสด ช่าง
ช่างเล็กโมดิฟาย
ไม่แตกไม่หักได้รู้จักผมแน่
<laughs> โอ้อันนี้เก้าอี้ช่างแล้วใช่ไหมเนี่ย มาดูช่างหน่อยครับ
ปวดใต้ตา
ซี โอ ทู นี่ครับ
ไปทางกันเร็ว ทางกันเร็วคุยกัน
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็นั่นแหละ
แล้วต้องย้อนไปต้องไปอ่ะ
อ่ะ มาชมกันต่อ มา เดี๋ยวพา ไปทัวร์ในอู่ พาชมในอู่ ของศักดิ์สุพรรณการช่าง มีตู้ห้าฟุตแปด หกฟุตสี่ ปากสามเมตร ตัวใหญ่ สเปคนี่ ตัวเดินสิบสองใหม่ครับ อยากได้เลดเงาเลดเลดด้าน ก็คุยกันได้ครับ เลดเงาจะเป็นตัวนี้ เลดด้านจะเป็นตัวนี้ อ่ะ ขอชมหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ครับ สวยครับสวย ก็ ใครที่อยากมาชมตัวจริงก็มาได้ที่อู่ครับ งานเขานี่ จัดเต็มครับ จะเป็นเหล็กเฉพาะคานนะครับ คานกับ ตัวนี้จะเป็นเหล็ก แทบจะสแตนเลสทั้งทั้งใบเลยก็ว่าได้ นี่ครับจะมีเหล็กมีเหล็กแค่นี้ครับนี่ ก็ได้ขออนุญาตพี่ศักดิ์แล้วนะครับ นี่ครับก็ มารีวิวตามสไตล์ช่อง YouTube เจมส์สายชิวครับ สวยครับ ไม่ธรรมดานะ ก็ อยู่ในระหว่าง การขึ้นตู้นะครับยังไม่เสร็จ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวบางคนจะหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับ บางจุดก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูครับ มีลิ่มมีตัวน็อตจี้ให้อ่ะ ชุดนี้ชุดบัลลังก์นี่ก็เลททั้งหมดนะครับเนี่ย สนใจติดต่อมาได้ครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่ อยากได้สเปคไหนก็มาคุยเอาครับ อยากให้จบๆก็น่าจะเป็นตัวใหญ่เลยครับ น่าจะจบครับ เพิ่มเงินอีกไม่เท่าไหร่ก็ได้เป็นตัวใหญ่ครับ มีคันนี้นะครับเป็นรูปเป็นร่างหน่อย วางตู้แล้ว หมอกองอากาศอยู่ด้านบนข้างหลัง อยากได้ หัว กองตัวนี้สองสองอันก็สั่งได้ ถังลม นี่ครับ ต้องรอชมตอนเสร็จครับ ติดสติกเกอร์แล้วก็ดูรอเลยแหละ ช่างทำอยู่คนเดียวเลยครับ น่าจะเอาให้เสร็จ ใครสนใจก็ติดต่อคอมเมนต์มาได้ครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมบ่อยๆนะครับ ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยครับ ชอบก็จัด คลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ